สวัสดีตอนแรกครับ ครับบ่าวโชคมีนี่ครับ เป็นบักพร้าวสับครับ มะพร้าวสับ แล้วก็มีแกบดำครับ คือจะมาส่งดินครับ มาผสมดิน ปลูกต้นแค่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิปลูกต้นแค่ให้แล้วนะครับ ปลูกระหว่างแถวให้แล้วครับพี่น้อง อันนี้ครับที่บ่าวโชค ผสมไว้นะครับ ครับ ก็สิมีทั้งดินเก่า นะครับกาบบักพร้าว อันนี้พี่น้อง ฝนตกมานี่ครับซุ่มเลยครับ คือน้ำผ่านได้ดีครับ ถ้าสมมติว่าเฮาบ่ผสมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ครับเพราะว่าเป็นดินทรายครับอันนี้พี่น้อง ถ้าบ่ผสมก็จะเป็นจังซี่ นะครับ ก็สิมีน้ำขังนะครับ น่านซึมนะครับพี่น้องประมาณนั้น แต่ว่านี่ครับ ที่ผสมแล้วครับ นี่ครับมันจะซุ่มๆครับ จะโอเคครับพี่น้อง มีบักพร้าวสับมีแกบดำนะครับแล้วก็ดินเก่า ครับซุ้มนี่ก็เฮ็ดไว้แล้วก่อนนะครับ เฮ็ดบางตอนเที่ยงครับตัวนี้ เฮ็ดแล้วฝนตกครับผมก็เลยเศร้า ผมก็เลยหยุดก่อนครับ นี่ก็ต้นแค่ครับพี่น้อง ครับต้นแค่ ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงผักหวาน ครับก็ลงทุนคือกันครับพี่น้อง ทุกอย่างแหละครับลงทุนเบิดละ ตอนนี้เขาลงทุนใดเขาก็ลงทุนไปครับ ผักหวานปลูกไว้ก็ ลงทุนครั้งเดียวครับ ครั้งเดียวเก็บกินได้นานๆ พี่น้องอาจจะแนมบ่ทันได้ออกนะครับว่า เป็นแบบใดนะครับ ก็เอาง่ายๆครับคือปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อนครับ ปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อน ส่วนผักหวานก็สิปลูกเป็นแถวครับระยะ เมตรยี่สิบ ก็สิหยอดเมล็ดเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นการเตรียมดินครับ เตรียมดินครับเตรียมไม้พี่เลี้ยงไว้ ครับต้นแค ช่วงดินดีๆครับพี่น้อง ดินดีก็ มีชัยไปกว่าครึ่ง คือเฮาเฮ็ดดีทุกอย่าง ปรุงดีดินดีทุกอย่างนะครับ ผลลัพธ์ออกมา มันดีนะครับเฮาก็ดีใจครับผมที่เฮาลงทุนไปนะครับ เฮาเฮ็ดดีเฮาส่งดินดีผสมดีทุกอย่างนะครับ อ่าแล้วก็เฮาเฮ็ดดีแล้วผลลัพธ์มันออกมาบ่ดีก็อันนั้นเฮาก็บ่เสียใจนะครับคือ เฮาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วประมาณนั้นครับ เอาง่ายๆก็คือเฮาเฮ็ดให้มันดีๆครับบัดที่นี่ก็ อ่าสิได้เฮ็ดหลุมได้ครับบัดนี้ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยหลุมครับ ก็เฮ็ดเป็นแถวแล้วครับ เฮ็ดคล้ายๆกันนี่แหละครับส่งดินแบบเดียวกันนี่แหละ ส่งดินแบบเดียวกันเลยนะครับ สิปลูกเดือนพฤษภาพี่น้อง ต้นแคโตเร็วนะครับเฮากับปลูกไว้ก่อนเลย เพื่อให้เป็นร่มครับ เป็นร่มเงาได้ ครับเอาหลุมนี้ครับเฮ็ดให้เบิ้ง ครับส่งดินกะ ขุดหลุมลงประมาณฟุตหนึ่งแหละครับพี่น้อง กะดินเปียกฝนกะเฮ็ดยากจังหน่อยครับ ตอนเที่ยงเฮ็ดง่ายครับ ดินจะพอดีพอดีครับตอนเที่ยง พอดีฝนตกกะเฮ็ดยากจังหน่อย ครับว่าดินเก่าออกจังหน่อยครับ เอาละครับ ก็เอาดินไว้ประมาณครึ่งหลุมละครับพี่น้อง เก็บดำครับ ประมาณสามถ้วยพูนครับ ครับหลังจากนั้นก็ ส่งให้เก็บดำเข้ากันก่อนครับ ครับผมก็เฮ็ดไปอย่างที่แหละครับ หกเจ็ดร้อยหลุมนะครับก็เฮ็ดแบบนี้ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าพี่เลี้ยงอ่าต้นแค่กับประมาณร้อยต้นครับ ปลูกเพิ่มร้อยต้น อันนี้ครับพอส่งเข้ากันดีแล้วนะครับนี่ นะครับเข้ากันดีแล้ว ครับหลังจากนั้นก็ใส่บักพร้าว บักพร้าวสับก็ประมาณ ครับประมาณสามถ้วยกันแหละครับ ครับมันจะเต็มเต็มหลุมพอดีครับ ครับหลังจากนั้นก็ นี่ครับ คน นะครับส่งเลยครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีปุ๋ยหมักนะครับ ก็ใส่ได้ครับถ้าสิปรุงดินแบบให้มีปุ๋ยนะครับ แต่ว่าผมปลูกผักหวานผมสิบ่ทันใส่ อันนี้เป็นต้นแค่กับบ่ทันใส่ครับ แค่กับปลูกง่ายอยู่ครับพี่น้อง ก็สิส่งดินให้มันร่วนก่อนนะครับ ให้มันระระบายน้ำได้ดี อ่านี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ครับง่ายๆครับพี่น้อง นี่ครับ ดินกันโอเคแล้วครับอันนี้ ฝนตกมากก็ซึมเร็ว น้ำสิบ่ขังนะครับ นี่ครับ ฝนตกมากนี่ครับมันอุ่มน้ำคักนี่ ครับมันเป็นดินทรายครับนี่ ต้องผสมครับ อ่ะโอเคครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องบัดนี้เฮ็ดต่อ ครับกระไทยคลิปให้พี่น้องเบิ้งแหละครับ ครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดอันนี้แหละครับ ครับการส่งดินกับบ่ยากหรอกครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดีๆ โอ้นี่ครับ เพิ่นว่าดินดานครับแบบนี้บ่ดี มันเป็นก้อนครับ โอเคครับ คือเก่าครับ ใส่กาบข้าวก้อนก็ได้ครับ ถ้าดินแห้งก็สิเฮ็ดง่ายกว่านี้ครับพี่น้อง อันนี้คือดินมันเปียกครับ โอเค โอเคครับ เข้ากันอีกแล้วครับแก็บดำครับบัดนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ครับพี่น้อง ครับต้นคูครับเอาไปเลย โอเค ครับตอนนี้ก็ทั้งคุณแล้วแล้วนะครับหนึ่งสองสาม สี่สี่แถวครับ ก็เหลืออีกสองแถวครับก็เดี๋ยวบ่าวโชคสิเฮ็ดคือกันนี่แหละครับ ขุดแล้วก็ส่งดินไปเรื่อยๆครับ ก็อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกสิบสองหลุมครับฟังนั่นก็อีกว่าหลายนะครับ ก็คาดว่ามือแรงก็สิเอาให้แล้วนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ครับบ่าวโชคขอบคุณพี่เพียงน้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับติดตามรับชมแล้วก็เขามาให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ก็สำหรับสวนผักหวานก็ เบิ้งต่อไปนะครับบางคนอาจจะนึกภาพบ่ทันออกนะครับตอนนี้คือ ปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ พี่เลี้ยงอาจจะมีต้นมะขามเทศปลูกในระยะห้าคูณหก อ่าแล้วก็แซมด้วยต้นแค่นะครับที่ผมเฮ็ดมื้อนี้แหละ ก็เดี๋ยวผมเฮ็ดแล้วก็จะเป็นก็จะได้นึกออกนะครับ อีกประมาณมือสองมือครับเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วสุดท้ายแล้วพี่น้องก็ จะเข้าใจนะครับว่าอ๋อบ่าวโชคเฮ็ดแบบนี้นะครับ อ่าช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมหลุมนะครับเตรียมหลุมอ่าปลูกต้นแค่ อ่าหลังจากที่ปลูกต้นแค่แล้วนะครับ ก็ต้องเตรียมหลุมอีกหกร้อยถึงเจ็ดร้อยหลุมนะครับในระยะหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับทุกๆหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับปลูกเป็นแถวเง่าไปจังซี่ครับ อ่าเง่าไปเรื่อยเง่าไปเรื่อยนะครับ อ่ามันจะเป็นแถวเป็นแนวนะครับก็วางแผนไว้แล้วนะครับก็ติดตามนะครับพี่น้องติดตามให้กำลังใจบ่าวโชคได้ครับ ว่าสิเฮ็ดได้ สำเร็จแล้วก็สวยงามส่ำใดนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ